สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับ คนโคกรถไถทองคำ วันนี้เราก็จะลองเอาเจ้า รถขุดนะครับ คูโบต้านะครับ วันนั้นเอาขึ้นอีแตน ขึ้นน้องแตนหรือว่ากระบะ ทาทานะครับขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นได้แต่ว่าวิ่งไม่ได้นะครับ ขึ้นได้เลยแหละสมบูรณ์แบบแต่ว่า ล้อหน้าไม่แตะพื้น แต่ว่าวันนี้มาขึ้นเจ้านี้เลย คันนี้คัตตีนะ5เพลาลอย น่าจะขึ้นได้นะครับ น่าจะขึ้นได้นะ ดูวัดช่วงระยะนี่คือแบบเป๊ะมากนะพอดีเลยนะ ขอดูว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ขับโดย X ดัมซิ่ง <laughs> ทีเด็ดเมืองไทย เฮ้ย X เดินเบากว่านี้ก็ได้มั้ง เร่งเครื่องเยอะจัดหรือเปล่า อันนี้มีดำด้วยครับสำหรับอีแตนนะครับ ขายนะครับสำหรับอีแตน <laughs> ไม่มีใครมาซื้อเลย ขาย เท่าไหร่วะเนี่ย 60,000 60,000 บาทมีดำนะครับแต่ไม่มีเครื่องนะครับ เกาะฝาท้าย เกาะฝาท้าย โอ้โห สูงไปเปล่าวะเนี่ย ปกติก็เห็นเขาขึ้นเอาไปดันขึ้นก่อน ไม่รู้ว่าอย่างไหนมันขึ้นง่ายกว่ากันนะครับ โอ้ยกล้อสูงเหมือนกันนะครับ เค เค เอ็ก โอ้ เฮ้ยดำมันจะไม่ล่วงเหรอวะ
เอ็กซ์หมดไปเลย
ตูดพ้นเปล่าพี่เอ ตูดพ้นมา โอเคตูดพ้นอยู่นะครับ เอ็กค่อยๆนะเอ็ก เออ เอ็กตูดไม่ตรงอ่ะ เอ็ก ตูดไม่ตรงติดอันนี้ ติดเสาเต็มเลย ต้องหักให้มันตรงๆ
ตรง
หักไปอีกหักไปอีก อีกน้อยโอเคพอ โอ้มันติด ฮะ
ได้ว่ะดูดิห่างง่ายนิดเดียวเอง
มันติดเงี้ยงมาวะเนี่ย ติดป่ะฝั่งนู้นติดป่ะ ฝั่งนู้นติดไหม
ไม่ติดห่างไหม
ติดว่ะ
ไม่ติดเหรอ เฮ้ยยางเอ็กซ์โดนยาง โอ้คันนี้มันห่างเยอะอะ
ฝั่งนี้ห่างเยอะ โอเค
มือจริงๆเฮ้ยตัวนี้ แน่นอนว่ะ
โอเคได้ฝั่งนี้ห่างเยอะ โอ้ยขึ้นได้ว่ะท่านผู้ชม โอ้ยางเติม80โหยางไม่ไหวว่ะ โอ้ยพอดีเลยอ่ะ อีกหน่อย อีก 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 ครับ พอแล้ว
ถ้าไปข้างหน้าเดี๋ยวมันจะหนักหน้า
เออ พอก่อน โอ้ยางแบนเลยนะ ปิดฝาท้ายได้ไหมเนี่ย โอ้ฝนก็ตกนะครับ โอ้ โอ้ ด่วนกฐินนะครับ <laughs> รีบไปถวายวัด เฮ้ยปิดท้ายไม่ได้ว่ะ เราเอาบุงกีเทบนฝาท้ายไม่ได้เหรอ
ได้
เอออันนั้นดีกว่า ตามนั้นนะครับผมขึ้นได้แล้วเดี๋ยวตอนวิ่ง ดูจะวิ่งได้หรือเปล่าเพราะว่าดูจากโอ้ยางนะเติม80ยังเอาจะไม่อยู่อ่ะ โอ้แต่มันก็สูงว่ะ มันสูงว่ะเนาะ
ลองปิดดู
พี่ลองปิดหน่อย
โอ้โห อ้าว โอ้ปิดไม่ได้วะ
ทำไมปิดไม่ได้วะ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ